สวัสดีค่ะ นักศึกษาแพทย์ Akira Suwansri ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแสดงการสาธิตหัตถการการขูดมดลูกแบบแยกส่วนค่ะ เริ่มต้นนะคะเราก็อธิบายว่าเราจะทำอะไรกับผู้ป่วยขอ consent ก่อนค่ะ จากนั้นให้ผู้ป่วยไปปัสสาวะก่อนนะคะ ค่ะก่อนเริ่มนะคะ เราก็ทำการ พี วี เพื่อดูไซส์แล้วก็ขนาดเอ่อไซส์แล้วก็เอ่อ position ของ uterus ค่ะ คนนี้ก็ขอสมมติว่าเป็น antevert นะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการเอ่อใส่ถุงมือ sterile ค่ะ แล้วก็paint ปูผ้านะคะ อันนี้ก็คือ paint ปูผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะทำการเริ่มทำหัตถการเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ speculum ก่อนนะคะ ก็lubricate speculum ก่อนค่ะ ค่ะ แล้วก็พอเราเห็น cervix ครบวงนะคะ ก็ทำการล็อก speculum ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ทำความสะอาดเออบริเวณ cervix แล้วก็วาไจนาด้วยใช้น้ำยาแซฟลอนนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำ tenaculum จับบริเวณที่ anterior lip ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการ paracervical nerve block นะคะ โดยใช้เอ่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Xylocaine without adrenaline ค่ะ ก็เอ่อทำการฉีดยาชาไปที่ สี่ กับ แปด นาฬิกาค่ะ โดยอย่าลืมรอยาชาก่อนนะ รอดูว่าไม่ได้เลือดก่อนค่ะ ค่ะ แล้วก็ฉีดเข้าไปค่ะ ที่ สี่ แล้วก็ แปด ค่ะ แล้วก็รอยาชาออกฤทธิ์ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็ใช้curette เบอร์ศูนย์ค่ะ ขูดเอ่อเก็บเนื้อเยื่อบริเวณ endocervix นะคะ โดยใส่เข้าไปลึกใน cervix ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ ค่ะ แล้วก็ขูดให้ได้เนื้อเยื่อ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ชิ้นเนื้อมาก็นำมาวางบนก๊อซนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ผู้ช่วยส่งเอ่อชิ้นเนื้อในฟอร์มาลีนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาทำการเก็บเนื้อเยื่อบริเวณ endometrium ค่ะ โดยใช้ uterine sound นะคะ วัดความลึกของมดลูกค่ะ โดยใส่เข้าไปค่ะ อันนี้ก็วัดได้ antevert ก็ใส่ไปในแนวนี้นะคะ ค่ะ ก็วัดได้ เจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ไปนำเทียบกับ curette เบอร์สองค่ะ ค่ะ ก็ลึกประมาณ เจ็ด ค่ะ เราก็ทำการเอ่อเก็บเนื้อเยื่อบริเวณ endometrium ค่ะ ใส่ curette เข้าไปจนถึง fundus นะคะ ก็คือ เจ็ด เซนที่เราวัดได้เมื่อกี้ แล้วก็ทำการขูดตั้งแต่ fundus ลงมาถึงส่วนล่างค่ะ โดยขูดให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ออกแรง pressure ตรงส่วนปลายค่ะ แล้วก็ขูดครบให้ครบวงนะคะ ค่ะ เมื่อครบวงแล้วก็ทำ fundal stroke นะคะ โดยการเอ่อ point ไปทางซ้ายขวาค่ะ แล้วก็ขยับซ้ายขวา เก้าสิบ องศาไปมานะคะ ก็ขูดจนกว่าจะได้ยินเสียง uterine cry หรือว่าเอ่อมดลูกเนี่ยมีการรัดตัวนะคะเอ่อก็ถือว่า adequate เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็นำชิ้นเนื้อที่ได้นะคะ มาส่งพาเอ่อส่งชิ้นเนื้อแยกกับที่เราส่ง ecto endocervix เมื่อกี้ค่ะ ค่ะ ก็ให้ผู้ช่วยนำส่งเอ่อเก็บในฟอร์มาลีนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอ่อทำการ off tenaculum ค่ะ ค่ะ แล้วก็เช็คภายในนะคะว่ามี bleed ตรงไหนหรือเปล่าค่ะ ถ้ามี bleed ก็เอ่อ เอ่อลองทำความสะอาดดูหรือว่าใช้ gauze pressure ดูค่ะจนกว่าหรือว่าใช้ Monsel solution ทาค่ะ ค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเออไม่มี bleed ตรงไหนเพิ่มเติมก็ทำการออก speculum ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นหัตถการนะคะ